โอเคครับทุกคนในวันนี้เนี่ยผมจะมาสรุปมินิอัปเดตที่ไม่อยากจะเรียกว่าเป็นอัปเดตนะครับ มันก็เป็นการ revamp หรือปรับ skill ของตัว Soul Manipulate หรือตัวของ Mahito นั่นเอง ซึ่งไอที่เขาแก้เข้ามาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยทุกคน ก่อนที่จะไปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ให้ผมด้วย แล้วก็อย่าลืมไปซื้อเสื้อที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ และเราไปดูกันเลยว่าเขาอัปเดตเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกัน โอเค อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาสรุปอัปเดตเล็กสั้นๆ นั่นคือการ rework ของตัว Soul Manipulate นะครับ แล้วก็จะมี Custom Toolbar แล้วก็มี Quality of Life นิดหน่อย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่ใน Serve Test นะครับ หรือใน Sandbox นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดู Build หรือ Skill Stat นิดนึง ว่ามันมีเท่าไหร่ ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ 418 ใช่ไหม เพื่อจะให้เปรียบเทียบกับ damage ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะได้ดูไม่ต่างจาก stat มากนักนะครับ ก็ stat ผมเทคนิคอยู่ที่ 418 เดี๋ยวเรามาดูกันว่า skill แรกเนี่ยที่เขาอัปเดตเข้ามาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็เป็น Distort Inflation ครับ ก็คือที่ผมได้ใช้ไปเมื่อกี้นั่นแหละ ที่เป็นทำให้ตัวเราไม่โดน damage ในช่วงนี้นะครับ แล้วตกลงมาเนี่ยมันก็จะทำ damage เพิ่มเติมด้วยนะ รวมๆกันนี่ก็เกือบ1,100ได้นะ ประมาณ 800 กว่าๆเกือบ 900 แล้วก็เจ้า skill เนี่ยเวลาเราใช้ใช่ไหม มันจะเพิ่มความไวในการ drop ลงมานะครับ เป็นเหมือนลูกบอลกลมๆเป็นหนาม แล้วก็ damage เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะ แล้วทำให้เราจะไม่ตกเป็นเป้าหมายในช่วงระหว่างที่เราใช้เจ้า skill นั้นด้วย โอเค ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู skill ต่อไปกันดีกว่า ก็คือ skill Flesh Drill นะครับ เป็น skill ดึงนี่แหละ ซึ่งเขาได้บอกมาว่าเจ้า skill เนี่ยมันจะเพิ่มตัว hitbox ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่ม damage ที่สูงขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูว่า skill เนี่ย damage มันจะสูงขึ้นแค่ไหนนะครับ นี่ ไม่เห็น damage แต่เขาบอกว่า skill นี้มันจะเพิ่ม damage ตามจำนวนที่เราแบบว่าได้ชาร์จมันนะทุกคน เนี่ยเวลาเราชาร์จเห็นที่มือไหมมันจะเป็นเหมือนแบบใหญ่ๆขึ้นใช่ไหม700 เอ้ยไม่ใช่ 700 370 damage นะ ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะสำหรับผมกับค่าเทคนิค 400 กว่าๆเนี่ย ได้แค่ 370 นี่ก็ไม่ได้เวอร์อะไรขนาดนั้นนะ ขนาดเราชาร์จสุดแล้วนะ ได้แค่ 370 เอง เดี๋ยวเราลองดูว่าไม่ชาร์จเนี่ยมันจะ damage เท่าไหร่ 271 เอง ถือว่าน้อยมาก ๆ เลยนะ ถ้าเทียบกับ stat ประมาณ 400 เนี่ย ก็ประมาณนี้สำหรับ skill Flesh Drill ต่อมามาดูที่ skill ต่อไปนะครับ ก็คือ Blade Rush หรือ skill ที่มันเปลี่ยนมือเป็นดาบอะแล้วก็พุ่งไปฟันอะนั่นแหละเขาบอกว่า skill นี้ buff ทำให้เคลื่อนที่เร็วขึ้นในระหว่างใช้ skill นะ ก็คือพุ่งเร็วขึ้นนั่นแหละ แล้วก็ทำ damage มากขึ้น แล้วก็ทำให้ skill เนี่ยมันใช้งานง่ายขึ้นด้วยนะครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นตอนระหว่างใช้หรือเริ่มต้นใช้เนี่ย มันจะไม่เออประมาณนั้น แล้วก็ที่เขาบอกอีกอย่างหนึ่งที่เขาเปลี่ยนมานะครับสำหรับ skill Blade Rush เนี่ยก็คือจะทำการใช้ skill Curse Tendril ด้วยนะทุกคน ก็คือเจ้าสกิลเนี่ยเวลาที่เราใช้สกิลนั้นโดนใช่ไหมมันจะใช้สกิลนี้อัตโนมัติโดยที่ไม่นับ cooldown สกิลนี้นะทุกคน เดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันเป็นยังไงกันแน่ เขาบอกว่าที่อัพเปลี่ยนเป็นท่านี้ให้มันติด Curse Tendril เนี่ย เพราะว่าจะทำให้ใช้สกิลนั้นแล้วต่อ combo ได้ง่ายขึ้นนะ ก็มาดูกันว่ามันจะดีขึ้นกว่าเดิมแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมลองใช้ดู เห็นไหมทุกคนจะเห็นว่ามันดึงเข้ามานะครับแต่เมื่อกี้ผมไม่ได้นับ damage นะ ก็ประมาณตกอยู่ที่6 hitbox ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเราลองมาใช้และนับ damage จริงๆกันว่ามันมี damage อยู่ที่เท่าไหร่ ผมไม่เห็นเลข damage จริงๆอะแต่ประมาณลดไปไม่ได้เยอะนะ มันเอาไว้เน้นเข้าอะโอเค ก็น่าจะมีเท่านี้สำหรับสกิล Blade Rush ต่อมาคือสกิลนิพพานปิดตนนั่นแหละ GN ดงกา เขาบอกว่าสกิลนี้นะครับ หรือโดเมนเนี่ยที่เขา buff เข้ามาเนี่ย มันจะทำให้สกิล Soul Touch หรือแตะวิญญาณคำสาปของเราเนี่ย ลด cooldown ลงครึ่งหนึ่งเลยนะ ก็คือประมาณ 50% นั่นแหละ แล้วก็ทำให้สกิลที่เป็นไอ้ลูกบอลหนามๆต้นคลิปที่ผมใช้ให้ดูเนี่ย ขนาดเนี่ยกับ damage เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ตอนแรกที่ผมใช้ให้ดูเนี่ยมันจะ damage ตกอยู่ที่เกือบ 800 900 ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในขณะที่เราใช้อยู่ในโดเมนเนี่ย damage มันจะเพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่กัน เดี๋ยวเราลองเริ่มต้นใช้กันดูเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าผมใช้สกิลนี้ไปเนี่ยมันจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ขอลดเสียงก่อน ผมก็ได้ใช้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage มันจะเพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่กันเชียว โอเค อย่างแรกที่ผมจะไปรีวิวก็คือ Soul Touch นะ เขาบอกว่าสกิลนี้เนี่ยมันจะ half cooldown มาดูว่ามันจะ half สักเท่าไหร่ มันจะตกอยู่ประมาณ 6 วินะ ประมาณ 6 วิ แสดงว่าตอนที่มันยังไม่ได้ลด cooldown เนี่ย มันจะอยู่ที่ 12 วิใช่ไหม แต่ก็ damage ไม่ได้แรงขนาดนั้นเลยนะ ดูดิแค่ประมาณ 200 กว่าเอง แต่ไอความแรงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับไอเม็ดที่อยู่ในตัวด้วยนะ ถ้าเม็ดยิ่งเยอะเนี่ย มันก็จะทำให้โดน damage แรงขึ้น เดี๋ยวลองใช้ใหม่ อุ้ย 2,000 อุ้ย เอาจริงมันโกงอยู่นะเนี่ย damage 2,000 อุ้ย สกิลดึงระหว่างใช้มันมี damage ย่อยด้วยเหรอเจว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 เอาจริงผมแทบจะไม่ได้เล่นของตัว Mahito เลยนะ เลยอาจจะดูแบบตื่นเต้นไปหน่อย ผมว่าเขาอัพมาใหม่เนี่ยโคตรดีเลยนะ Mahito เนี่ย ทุกคนดู damage ดีๆนะครับ ผมว่ามันแรงมากๆเลยดูดิ 1,800 ขนาดไม่อยู่ในไอ้นี่นะเนี่ยโดเมนนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะเนี่ย Mahito ก็โกงทำไมคนเขาไม่ใช้กันเนี่ย ผมว่าหลังจากเนี่ยคนถ้าได้ดูคลิปนี้ผมว่าคนน่าจะใช้กันเยอะขึ้นนะ เพราะว่าดูดิทุกคนมันแรงมากๆเลยนะ โอเคแล้วเดี๋ยวผมขอเก็บโดเมนแล้วไปรีวิวอีกสกิลหนึ่งแล้วกันก็คือไอ้สกิลหนามนั่นแหละ damage มันจะแรงขึ้นสักเท่าไหร่กันเชียว เดี๋ยวโดเมนเนี่ยมันกำลัง cooldown อยู่ เดี๋ยวผมลองสกิลอื่นก่อนละกัน ก็คือสกิลสุดท้าย Instant Spirit Body of Distort Killing ก็คือสกิลแปลงร่างนั่นเอง เขาบอกว่าสกิลนี้นะครับทุกคน มันจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้กับเรานะครับ จากแต่ก่อนเนี่ย 25%มันจะเพิ่มเป็น 50%นะครับทุกคน แล้วก็ในระหว่างที่ใช้สกิลเนี่ยมันจะติดแอนิเมชันใช่ไหม เขาบอกว่ามันจะเป็นอมตะในระหว่างใช้ด้วยนะ แล้วก็จะสิ้นสุดก่อนที่จะออกจากโหมดนั้นเนี่ย1วิเพื่อกันคนเขาเรียกว่าอะไรรอแอนิเมชันจบแล้วใส่อ่ะ ก็คือใช้จบแอนิเมชันใช่ไหมมันจะมีระยะเวลา1วิที่เป็นอมตะนั่นเอง เดี๋ยวผมลองดูซิ อุ้ย เสกตัวแล้วทำ damage แล้วก็เป็นอมตะจริงๆอย่างที่เขาบอกเลยนะ มันก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย เจ้าตัวนี้เนี่ยผมไม่เคยใช้เลย ตอนที่ Mahito แปลงร่างเป็นร่างสุดท้ายนะทุกคน ความเร็วเนี่ยมันก็เร็วพอสมควรเลยนะ รู้สึกได้ถึงความที่มันเร็วขึ้น ประมาณนี้สำหรับสกิลที่มันแปลงร่างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสกิลสุดท้ายที่โดเมนเราเสร็จแล้วนะครับ ก็คือเจ้าสกิลหนามนั่นอ่ะ มันจะเพิ่ม damage จาก 800 เป็นเท่าไหร่กันแน่นะครับ ไปดูกัน เดี๋ยวเราลองใช้สกิลนั้นที่อย่างที่ผมบอกไปดูนะว่ามันจะแรงแค่ไหน ก็คือสกิล Distorted เอาตัวนี้แล้วกัน เอาตัวเลขเต็มๆดีกว่า อันนี้ 7,163 อุ้ย จาก 800 900 มาประมาณ 1,100 กับอีก 400 กว่า เฮ้ย 1,500 เลยนะ ทุกคนทำไปเล่นไปแล้วดูดิ ถ้าเราใช้คู่กันเนี่ย ดึงมาปุ๊บ มันติด Soul Touch ใช่ไหม แล้วดูระเบิด ปึ้ง โอ้โห 2,193 โคตรเวอร์ เอาจริงผมว่า Mahito เนี่ยสำหรับผมนะ ตอนเนี้ยผมเริ่มครุ่นคิดแล้วว่ามันควรที่จะติด S ได้แล้วนะสำหรับการที่เขา rework เข้ามาใหม่เนี่ย มีสกิลที่ทำให้ติด Hyper Armor แล้วก็ damage ที่รุนที่แรง สกิลเข้าที่แบบโคตรที่จะโกงนะ ดูดิ คือเราใช้แค่ผ่านๆเนี่ยมันก็ติด Curtain Dew แล้วนะ ไหนจะมีสกิลปืนที่แบบตอนชาร์จเนี่ย มันปั่นเพิ่มนะ ปั่นเพิ่มไม่เท่าไหร่ดึงเข้ามาอีก แล้วดูมันติด stack เท่านี้ใช่ไหม ฟึบ โอ้โห 2,100 ทุกคน อันนี้คือเขา buff หรือเขา เห็น Mahito เป็นลูกรักเนี่ย แรงขึ้นกว่าเดิมโคตรเยอะ โอเคก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับสกิลที่เขาได้อัปเดตเข้ามาของ Mahito เนี่ย ก็จะประมาณนี้ส่วนใหญ่อัพไม่ประมาณ 4-5 สกิลเนี่ย จากทั้งหมด 8 สกิลนะครับทุกคน แล้วก็จะมีเล็กๆ น้อยๆนะครับ ในส่วนของ Custom Toolbar เนี่ยเขาจะเปลี่ยนช่องตรงนี้นิดนึง ให้มันเป็นไม่ใช่เป็นทางการของ Roblox อ่ะ เขาจะปรับเป็นของเขาเองนะ เป็นเล็กๆอย่างเงี้ย ส่วนตัวก็คิดว่ามันก็ดู เรียบง่ายขึ้นแต่ช่องมันเล็กลงไปหน่อยส่วน bug fix เนี่ยผมอาจจะไม่ได้อธิบายอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายเล็กๆน้อยๆแล้วกันว่าใน bug fix เขาแก้อะไรมาบ้างนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะแก้พวกปัญหาที่เกี่ยวกับสกิลซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นของฟูกะที่มันยัง bug อยู่เนี่ยเขาก็แก้ฟูกะไป แล้วก็จะมีแก้พวกสกิลของโทจิเนาะสกิลที่มันต้องเสียเงินอะ Chain Grab กับตัวของ Face Grab นะครับ อันนี้เขาก็แก้ของโทจิไป แล้วก็จะมีแก้สกิลของโทโดนะ ที่เขาเพิ่ง rework ไปเนี่ย น่าจะติด bug อยู่วันนี้เขาก็แก้ไปอยู่เยอะเหมือนกัน ส่วนใหญ่ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับ แต่ที่ผมอยากให้แก้จริงๆเนี่ยก็ยังเป็นเรื่อง rank เซิร์ฟเวอร์นะ จริงๆ อยากให้เขา add แบบเลือกภูมิภาคระหว่างก่อนเล่นได้อะเพราะว่าเวลาผมเล่นใน rank เนี่ยมันมักจะไปเล่นที่United States เนี่ย of America เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าผมอยู่ไทยไปเล่นที่นู่นได้ไง แล้วมัน ping แล้วมันเสียอารมณ์มากๆนะทุกคน ช่วงนี้เลยไม่ค่อยได้เล่น rank เท่าไหร่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ให้ผมด้วย และที่สำคัญอย่าลืมซื้อเสื้อให้ผมด้วยนะครับ เสื้อสวยๆแบบนี้เลยทุกคน ไปหาตำกันได้ใต้ล่างคลิปนี้ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ Let's go.